นมัสการครับปู่ครับ
เออ เจริญพร เจริญพร
เอา จังไหนก็ปู่ก็ว่า ได้แล้วว่าที่อันนั่นน่ะ ได้แล้วที่ไอ้เลขน้องแมวบ่ปู่
เออ
คือว่าสิมาเฮ็ดวันอังคารหรือว่าจังได หรือว่าจังได
ปกติวันอังคารล่ะเขาเจ้ามา เดี๋ยวว่าเขาเจ้ามายามเนี่ย
โอ้ เพิ่นมายาม
เออ เพิ่นถึงแล้วเพิ่นก็มายาม เพิ่นก็ ตอนนี้ก็เลย แต่เพิ่นว่า แต่ผู้เฮ็ดเนี่ย เอาไปแจ้งเนี่ย เอาไปซื้อรถนะ
ครับผม
มันคนละเจ้าเนี่ย
คนละเจ้า
มันก็บวชไง
โอ้ แต่ว่าเป็นน้องแมวคือกัน
น้องแมวมันอยู่ในกรอบเลย
โอ้ เปลี่ยนไหนล่ะบัดนี้ เฮ็ดแล้วน่ะปู่ เป็นเลข
นะ
เลขงามบ่ฮู้ใด
น้องแมว
ครับ
เฮ็ดแล้วแล้ว เอาส่งไปให้เรา ส่งอัน ตั้งไลน์ไปแล้ว
โอ้ ปู่ตีตัวเลขจับคู่จับหยังให้แล้วไปซั่น
จับให้เรียบร้อยแล้ว 9 โอ้ 198
มันมีเลขจักตัว ปู่ได้เลขจักตัว
สามตัว ตัวนี้ได้สามตัว
อ๋อ วันนี้ได้สามตัว เอ้า คือดีแท้บัดนี้เนาะ บ่ต้องตีหลายความตัวนี้ ได้ 1 ได้ 9 ได้ 8 เลยบ่ปู่
มันอัน มันคือยังเลขห้าก็มีล่ะ พวกนี้ในหันก็ได้ แต่ว่ามันเป็นขีดเทียนออกมา ก็น้อยออกมาหน่อยนึงนะ
โอ้
มันเปียดออกมา ขีดเทียนเปียดออกมา ที่จริงมันเป็นเลข 9 เด้
โอ้
พอดีขีดเทียนแม่งออกที่สุดแหม ขีดเทียนมันเลยแตกเปียดออกมาแหม
โอ้
เลยเตีย 198 185 ไป
โอ้ 198 กับ 185 ไปจังซั่นติบ่ปู่
เออ บัดนี้สองตัวก็เตียว 58 ตอนนี้ละ
บ้า ว่าแล้วเลข 818 นั่นนี่คือมาแฮงแท้เนาะ เนาะ
โอ้ย มาแฮง ปล่อยก้อนหมู่แล้วเด้ ปล่อยอัน 918 อันเลขอันหกตัวเด้ เลขของตัวปู่
ครับผม ครับ แม่นอยู่
หั่นแหละ
ครับผม
ปล่อยก้อนหมู่ แต่ว่ามันมาแฮง มานำกัน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มันมานำกัน มันพอสูตรมันเข้ากันเนี่ย
เฮ็ดจังไดติ
เออ เออ ว่าเพิ่นเขาเจ้าว่านี่ เขาเจ้าว่า เลขน้องภูมิอยู่นี่ ต้อง เนี่ย
อะไรก็ปู่ ว่างใดก็ปู่
ฮะ
ว่างใดก็บ่ได้ยินบางหนึ่งค่ำบางหนึ่งมันตัด
ตรงนี้เขาเจ้าก็ฮู้เด้ว่าเลขกันน้องภูมิมัน วันว่าเขาเจ้ามันก็ของก็ของปู่ว่าซั่น
อืมครับ
แล้วของปู่นี่มันเข้าสามตัวมันเข้า807เลยเนี่ย
อืม
อันเรียกกันหกตัวปู่หันมันได้หนึ่งงวดที่ผ่านมามันได้หนึ่งมันได้ว่ามันได้619
ครับ
80 807นะ
ครับ
ปู่ก็เลยว่า07กับ19ละ
ครับ
ใครที่ไปจับกับนั่นก็ยังซักก็เขาก็เจ้าก็ซื้อซัก เสียน
ครับ
ตู้มา
ครับ
เหมารถตู้มา
อืม
ไม่เจ้ากับรถเปียผู้เป็นวันกันรถเปียมันขี่ไปขี่มันบ่คือเพิ่น
ครับ
มาเจ้า มาถวายอาหารหมาอยู่โอ้ยแต่มันก็เจ้าว่าเขาเจ้าเบิ่งเงินบุญน้ำโซ่ก็ เบิ่งน้องพุ่ม
อืมอืม
น้องพุ่มตัด07
ครับ
คิดว่าเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ผู้ละร้อยผู้ละร้อย07ถือมันมาลงลาง
อืม
ทั้งเขาของปูพร้อมมันนี่
อืม
ก็เลยไปซื้อใต้ดินไว้เด้อเขาเจ้าลึงค่อยได้ผู้ละแสน
ครับ
ครับคนสิรวยเนาะคนสิถือก็
โอ้ย คนที่รวยมันช่วยบ่ได้เด้
เพิ่นเลยมา ว่า จะพยายามมันตั้งคนตั้งเที่ยหนูก็ถือกลางๆก็ไปปู่ก็ว่ามีเวลาปู่ก็ตั้งเป็นเบาหวานน่ะเนาะ
อืม
ก็เลย มันเขาเจ้าแล้วน้องแมวอยู่ในข้อเพิ่นน่ะเพิ่นเขียนข้อเพิ่นน้องแมวเพิ่นว่า
เขียนข้อมาอย่างดี
ค้าขายนี่มันก็ดีว่าซั่น ค้าขายก็ดี
ครับ
ขาย ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมันเลยได้198ก็เลยมัก98นี่ล่ะ
ครับ
ของปู่ก็เรียกว่านี่ก็720 918นี่มันเข้ากันแล้ว98ก็เข้า18ก็เข้าวัด
ครับ อืม นั่นเห็นบ่มีทั้งหนึ่งทั้งเก้าทั้งแปดมันก็วนเวียนกันอยู่นี่แหล้วเบาแล้วก็ได้นะปู่เนาะ
เอ้ยวนอยู่นี่มันเข้ากันแล้วมันเข้า แต่ที่ว่าแต่เพียงในเดี๋ยวนี้นี่ก็เจ้าไปหาซื้อ89ของน้องพุ่มนี่ผู้ละร้อยผู้ละร้อยนี่โทรสั่งกันเนี่ย
โอ้ <laughs> โอ้ยน้องภูมิยังบ่หยิบลอตเตอรี่
มันมาบอกฟังเนี่ยปูท่านหูได้ว่าน้องพุ่มบอก
น้องภูมิยังบ่หยิบลอตเตอรี่เด้ครับมื้อนี้ว่าสิเข้าไปหามื้อนี้นะ
ปูท่านหู นะเพิ่นถ้าจะหูนะว่าน้องพุ่มบอกเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาบอกฟังก็สิหูเพิ่นมาว่า
ครับ จับคู่ด้วยบัดนี้ปู่จับคู่ด้วยเลขน้องแมวเฮาน่ะ
ฮะ
เลขน้องแมวเฮาจับคู่ด้วยปู่
จับคู่กะ จับคู่สามตัวกะ198 158
198แล้วก็158
สองตัวกะ สองตัวนี่ก็เอา 98 58 18เท่านี้ละ
98 58
มาในวงกลม
18เอาวงกลมปูวงกลม
198
วงกลม198โอ้ตัวเน้นเนาะ
ตัวเน้นมานี่ก็98
98ตัวเน้นเนาะปูเนาะ
กับ18
ครับ18เอากำลังสิครบตัวแล้ววงอีกสักเพียง58ก็ได้
มาวงหรอก <laughs> ปล่อยมันเลยไอ้รถเป็นตัวรองนะ
เออ
เป็นนางรองกับเพื่อนนางรอง
เออ
ถ้ามีเพื่อนนางรองอยู่
โอ้สิได้แวะไปหาปูอยู่หรอกหาโอกาสหาเวลาอยู่ปูสิได้ล่องไป หาทั้งปูทั้งปุ่นอยู่
โอ้ขันมาต้องเอาเนี่ยมาเฮ็ดน้ำพร้อมเนี่ย
โอ้ยว่ามีแนวเฮ็ดก็ว่าเป็นหยังดอกก็ไปกราบไปนมัสการปู่ไปสละ
เออมากก็ดีกันมาเบิ่งแย่งเบิ่งเล่นน้ำได้กุ้มอกกุ้มใจโอ้อยู่นี่อยู่ผู้เดียวสบายคืออย่างนี้
ครับผม
ผมว่าก็หมา12ตัวเดี๋ยวนี้
ครับผม
มันตายไปแล้วตะกี้18ตัวมันตายไปแล้ว
อืม
เป็นโรคว่าหันเป็นโรคขี้ตาโรคก็นี่เราโยมพ่อกับมั่นใจ98ละบาด
ครับผม
มั่นใจ98กับ18
มั่นใจ98กับ18เอา98กับ89นำก็อย่าลืม18กับ81นำก็อย่าลืมนะปู่
เออนี่นะมาเที่ยๆเลยเพราะว่ามันเป็นกะติกะติกันฝันเกี่ยวอยู่แหมเป็น
ฝันว่างไหนล่ะปู่ลองเว้าสู่ฟังหน่อยเปียง
เป็นส่งๆคืออยู่
ฝันว่างไหนล่ะปู่เว้าสู่ฟังแหน่ครับ
ว่ามันฝันนั่นตอนนี้แจ้งนี่นะครับพอเราไปใส่เบ็ดหลังเดียวนี่ ได้ปลานี่มันคาบหางกันขึ้นมาเป็นแปดตัวไหม
โอ้
เบ็ดก็งอๆคือเลขเก้าแล้ว
อื
ตอนบ่เป็นเจ็ดที่เหรอบ่เป็นเจ็ดดอก
ม เบ็ดบ่
เจ้าปลาจำบ่ได้เลยปลาว่าปลายังจำบ่ได้
โอ้ก็เลยคิดว่า
กันน้ำเบ็ดน้ำเอามีหลังเดียว8118นี่เรามาตีเขาตอนหมู่เลยนี่กับ98เนี่ย
ครับผม
เข้ากันแล้วเลขแต่ว่าอยู่นี่เขาก็เจ้าเพิ่นโยมเชียงใหม่สุบนถือผู้ละแสนผู้ละ600,000เพิ่นโทรมานี่จัดบักคักแล้ว
ครับผม จัด98 89นี่ติ
918เพิ่นยามเนี่ยเพิ่นเวลามันถึงสามตัวมันอยู่ข้างล่างมัน
อืม
ภาพทางเลขนี่9918นี่โทรมาเจ้าหนึ่งมารับเลยว่าท่านเจ้ามือ
ครับ ครับ
เอ้ยเขาเอาถึงสามตัวเนาะ
ครับ
สามตัวแตกไหม
อืม โอ้คักอยู่คันวางซั่นเนาะปู่เนาะ
เออผู้เจ้าผู้คักอยู่ซอยญาติโยมพระเจ้าปลดหนี้ปลดสินหลายอยู่แล้วเขาเจ้า ก็โอ้ยโทรมาถึงไห้ถึง ดีใจ
ครับ
โทรหลายอยู่แล้วก็เพิ่นโทรมาแต่ว่าปู่นั่น ตอนว่าปู่ก็มีแต่ชาติแหละไปหากวดตาผู้ใครได้รับเพิ่นก็ไปเอง
ครับผม
เป็นเวียกหลายผู้เดียวไม่เวียกหลาย เจ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เจ้าวะถูศาลาเจ้าวะกวดใบไม้
ครับ
หาฟืนเนี่ยบัดหาฟืนมาดังไฟอีกบัด
อืม
โอ้ย นี่ตาเขาไก่ไก่วนเนี่ย
ครับ
โอ้โห แต่ว่า ก็คือรถยกพอก้อนมึงก็นะ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆปู่ ไอ้จังว่าอ้าวปู่โทรมาหยังแต่เช้าจ้ะเนาะเฮ็ดแนวใดไว้อีกเนาะบัดนี้ว่าจะบอกว่าเรียกน้องแมวเฮาก็เอาแต่เหิงล่ะปู่
เมื่อวาน
โอ้เอาเมื่อวานนี่ติ
ก็เลยเกี่ยวมาฮอด4 ทุ่มก็เลยนอนหลับก่อนก็เลยบ่ได้ส่งให้ผู้ใดผมก็ส่งมื้อเช้านี่
ครับผม เอา ก็ว่ากันไปซะแล้วเนาะปู่เนาะ
เออแล้วมันรุ่นเดี๋ยวจะ บ้านวัดอังคารได้ยินว่าเขาจะโทรมาแล้วว่าเสียเงินห้างมาดิ
โอ้วันอังคารที่ฮอดนี่บ่ปู่
เออวันแล้ววันคาดสิวัน
เอามาก็เอามาตัวบอกบ่ฟัง
เออเอามาเบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งมันกันมันเข้ากันจัดแล้วเนาะ
ครับผม
เออ
เอาซั่นเนาะปู่เนาะ
เออเจริญพรเจริญพร
ครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับผม
มีความเจริญทุกทั้ง FC ทั้ง โยมพ่อน่ะมี ตกมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตากันละ
สาธุ
บุญเข้าพรรษาแล้วก็เฮ็ดบุญเด้อโยมพ่อเด้อเฮ็ดบุญเข้าพรรษา
ครับผม
เออ ตักบาตรตั้งยังบุญเข้าพรรษาเอา อานิสงส์
ครับผม
อธิษฐานให้มันถืกตลอดพรรษาว่าจังซี่
ครับผม
ให้มันสุข เออเอาเจริญพรเจริญพร
ครับผมสาธุ